สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรหลักร้อยบนระยะยาวนะครับ สิบเจ็ด งวดติดนะครับก็เป็นสูตรที่มีตัวเลขสามตัวนะครับเป็นสูตรใหม่ที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมานะครับสูตรหลักร้อยบนก็มีเข้าอยู่หนึ่งสูตร ที่เป็นสูตรสองตัวนะครับ ในคลิปนี้ก็จะลงให้พร้อมกันเลยนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งหมดก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ สูตรนี้ เดี๋ยวจะมาลงให้ดูนะครับย้อนไปดูสูตรเก่ากันนิดนึงก่อนนะครับ ในงวดที่ผ่านมานะผมลงสูตรหลักร้อยบนนะครับเทียบชนสองสูตรนะครับเป็นสูตรสองตัวนะครับ ผลปรากฏว่าเข้าหนึ่งสูตรนะครับ ในสูตร ที่หนึ่งนะครับ คือสูตรที่เข้า พอผลรางวัลมันออกห้า ห้า สี่ สี่ หลักร้อยเนี่ยมันเข้าในสูตรที่หนึ่งเลขห้า แต่สูตรที่สองเนี่ยหลุดนะครับ ตัวที่ชนมันไม่มานะครับ สูตรที่หนึ่งนี่ยังเดินนะครับเข้ามาตั้งแต่งวดที่ออกหกศูนย์ห้านะครับ เดี๋ยวจะมาคำนวณสูตรนี้ก่อนนะครับว่างวดใหม่จะได้เลขอะไรนะครับ สูตรเก่าในสูตรที่หนึ่งนะครับวิธีการคำนวณนะครับ ใช้หลักแสนบวกกันสองครั้งนะครับบวกหน่วยบนบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกสิบหน้าครั้งที่สอง บวกหน่วยหน้าครั้งที่สอง สามครั้งนะครับบวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับบวกหนึ่งคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกสอง มาดูตัวเลขงวดใหม่นะครับ สูตรมันใช้แสนสองครั้ง แล้วหน่วยบน สูตรนี้นะครับ หลักแสนนะครับบวกกันสองครั้งก็หก หก สิบสอง บวกหน่วยบนเลขสี่ บวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขศูนย์ บวกสิบหน้าครั้งที่สองเลขสี่ บวกหน่วยหน้าครั้งที่สอง สามครั้ง สาม แปด ยี่สิบสี่ แล้วก็บวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งเลขแปด บวกหน่วยท้าย ครั้งที่หนึ่งเลขสอง สูตรบวกหนึ่งคงที่ สิบสองบวกสี่ได้สิบหก สิบหกบวกสี่ ยี่สิบ ยี่สิบบวกยี่สิบสี่เป็นสี่สิบสี่ สี่สิบสี่นะครับบวกอีกแปดนะครับสี่สิบสี่ก็เป็นห้าสิบสอง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าสิบห้านะครับ ได้เลขห้าเป็นตัวเด่นตัวแรกสูตรนี้มันจะบวกสองนะครับ ดังนั้น ห้าบวกสองได้เจ็ด สูตรเดิมนะครับสูตรเก่า ที่มีตัวเลขสองตัวในตำแหน่ง หลักร้อยนะครับได้ ห้าเจ็ด ก็ไม่รู้จะมาไหมนะครับส่วนสูตรที่หนึ่งเอาสูตรที่สองนี่นะครับ มันหลุดไปแล้วนะครับแต่ลองดูก็ได้นะว่างวดใหม่จะได้เลขอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะลองบวกดู แสนบวกร้อยบนแสนร้อยบน สิบบนหน่วยล่างสิบบนหน่วยล่าง ร้อยหน้าสองหน่วยหน้าสองร้อยหน้าสองหน่วยหน้าสอง ร้อยท้ายหนึ่งหน่วยท้ายหนึ่งร้อยท้ายหนึ่งหน่วยท้ายหนึ่ง สิบท้ายสองสองครั้ง ดังนั้นจะได้หกบวกห้าบวกสี่ หกบวกห้าบวกสี่บวกเก้าบวกหก บวกแปดบวกแปด บวกสอง ตำแหน่งสุดท้ายบวกสิบ หกบวกห้าได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่ได้สิบห้า สิบห้านะบวกเก้าได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหกสามสิบ สามสิบบวกแปดสามสิบแปด สามสิบแปดบวกแปดสี่หก สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่แปดก็เป็นห้าสิบแปด ได้เลขแปดสูตรนี้มันบวกเจ็ด แปด บวกเจ็ดนะครับเท่ากับสิบห้า ได้แปดห้า สูตรที่หลุดไปนะงวดใหม่มันได้แปด ได้ห้า นะครับแต่ก็ไม่รู้จะเข้าหรือจะหลุดนะครับก็เป็นเพียงแค่แนวทาง เท่านั้น ถ้าท่านผู้ชมชอบ สูตรเก่าก็ลองดูนะครับหรือ จะดูสูตรใหม่ที่ผมเตรียมมาก็ได้นะครับ แต่ก็ต้องบอกท่านผู้ชมเลยนะครับส่วนใหญ่สูตรที่เข้ามาระยะยาวๆนะมันมีโอกาสที่จะหลุดสูงมากนะครับเพราะว่าสูตรที่ลงให้แม้สูตรที่สองนี่ยังหลุดไปแล้ว สูตรหนึ่งนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะเข้าต่อหรือว่ามันจะหลุดนะครับท่านผู้ชมก็ดูนะครับ เอามาดูสูตรใหม่นะครับคราวนี้ สูตรใหม่คราวนี้จะมีตัวเลขสามตัวนะครับ มีตัวเลขสามตัวนะครับในตำแหน่งหลักร้อยบนนะครับสถิติสิบเจ็ดงวดติดนะครับวิธีการคำนวณ หลักแสนบวกกันสองครั้งบวกหลักพันบวกหน่วยบนบวกสิบล่างสามครั้งนะครับบวกสิบหน้าครั้งที่สองบวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งบวกสองคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกสามบวกสี่ งวดแรกนะย้อนย้อนหลังไปดูตั้งแต่งวดแรกนะครับ งวดแรกเนี่ยออกศูนย์หนึ่งเก้านะครับศูนย์หนึ่งเก้าเนี่ยสูตรมันคำนวณได้เจ็ดศูนย์สี่ มันก็เข้าที่เลขศูนย์ ในตำแหน่งร้อยบนนะครับ งวดถัดมานะครับ ออกเก้าศูนย์สามนะครับเข้าที่เลขเก้า งวดถัดมาสองเจ็ดสองนะครับคือเลขที่ออกเข้าที่เลขสอง งวดถัดมาออกแปดเจ็ดสองเข้าเลขแปด งวดถัดมาออกหกศูนย์ห้านะครับเข้าเลขหก งวดถัดมาออกห้าสามศูนย์เข้าเลขห้า แล้วก็งวดถัดมาออกสี่ห้าสาม เข้าเลขสี่ งวดถัดมาออกเจ็ดแปดสองนะครับเข้าเลขเจ็ด งวดถัดมาออกสี่เจ็ดแปดเข้าเลขสี่ งวดถัดมาออกแปดหนึ่งสองเข้าเลขแปด งวดถัดมาออกสองศูนย์สองนะครับเข้าเลขสอง งวดถัดมาออกสี่สี่หก เข้าเลขสี่ แล้วก็งวดถัดมาออกเก้าห้าหนึ่งนะครับเข้าเลขเก้า งวดถัดมาออกเก้าเก้าศูนย์นะครับเข้าเลขเก้า งวดถัดมาศูนย์เก้าเจ็ดนะครับเข้าเลขศูนย์ งวดถัดมาออกเจ็ดห้าเจ็ดเข้าเลขเจ็ด แล้วก็มาถึงงวดล่าสุดนะครับ ที่ออกห้าสี่สี่เข้าเลขห้า สถิติย้อนหลังก็สิบเจ็ดงวดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ดงวดนะครับสูตรนี้ มาดูตัวเลขงวดใหม่นะครับว่าจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ แสนสองครั้งแล้วบวกพันนะครับ แสนสองครั้งก็หกหกได้สิบสอง บวกหลักพันเลขห้า บวกหน่วยบนเลขสี่ บวกสิบล่างสามครั้งสามแปดยี่สิบสี่ บวกสิบหน้าครั้งที่สองเลขสี่ บวก สิบท้ายครั้งที่หนึ่ง เลขแปด บวกสอง บวกสองคงที่นะครับ สิบสองบวกห้าได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสี่นะครับได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าก็เป็นสี่สิบห้า สี่สิบห้าบวกสี่ สี่สิบเก้า สี่สิบเก้าก็เป็นห้าสิบเก้านะครับ ได้เลขเก้าเป็นเลขเด่นตัวแรกสูตรมันบวกสามบวกสี่ เก้าบวกสามได้สิบสอง สองบวกสี่ได้หก สูตรนี้ได้เก้าสองหกนะครับ ก็ไม่รู้ตัวไหนจะมาเหมือนกันนะครับผม เก้าสองหก เป็นตัวเด่น หลักร้อยในสูตรสามตัวระยะยาว ถ้าใครชอบก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปได้เลยนะครับ ไม่มีใครรู้ล่วงหน้านะว่าตัวไหนมันจะออกนี่นะครับ สูตรเก่าเมื่อกี้ลงให้ดูก็ได้ห้ากับเจ็ด สูตรนี้ได้เก้าสองหก ตัวเลขไปคนละทางเลยนะครับนะครับ สูตรสามตัวได้เก้าสองหก ส่วนสูตรสองตัวเมื่อกี้นี่คำนวณได้ ห้ากับเจ็ดที่ยังเดินอยู่ส่วนสูตรนี่แปดห้านี่หลุดไปแล้วนะครับ มันตัวเลขไม่เหมือนกันเลยนะครับไม่รู้ตัวไหนจะมาดังนั้นท่านผู้ชมก็เอาไปเทียบกับสูตรหลักร้อยที่ท่านผู้ชมมีนะครับ เดี๋ยวค่อยไปรอดูในวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับว่าสูตรไหนจะเข้านะครับหรือจะไปรอดูชุดสรุปของผมงวดนี้ก็ได้นะครับ ชุดสรุปเดี๋ยวผมทำเสร็จผมก็จะลงให้นะครับอันนี้ผมก็จะทยอยลงสูตรไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ